สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ รวมถึง น้องๆวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับ พี่เทรนเนอร์กบครับ วิทยากรด้านการพัฒนาศักยภาพเยาวชนเชิงบวกครับผม วิดีโอชุดนี้นะครับ ถือเป็นชุดแรกเลยทีเดียวนะครับ ที่พี่สร้างมันขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เป็นช่องทางครับในการแบ่งปันเทคนิคดีๆในการพิชิตความฝันของตนเองนะครับ และในแต่ละตอนนะครับ เราจะมีเทคนิคพิชิตความฝันดีๆมาแบ่งปันให้กับน้องๆวัยรุ่นทุกคนและรวมถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับ ทุกเทคนิคครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม ขอเพียงแค่ลองนำไปใช้ก่อน เทคนิคไหนที่ข้องใจ เทคนิคไหนที่เอ๊ะมันทำได้จริงหรือเปล่า ลองเอากลับไปทำดูครับ แล้วท่านจะหาคำตอบ หาสิ่งที่ถูกต้องได้ตามที่ตัวเองลองเอง สำหรับตอนแรกวันนี้ครับ เราขอเสนอเรื่องตอนที่หนึ่ง กล้าที่จะฝัน พวกเราเคยกลัวกับการที่จะฝันไหมครับ กลัวกับการที่จะตั้งเป้าหมายชีวิต กลัวกับการที่เฮ้ย เราจะ ฝันอยากจะเป็นอะไรดี เราฝันอยากจะที่จะทำอะไรดี โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นเนี่ย มักจะถูก ผู้ใหญ่นะฮะ หลายๆคน ที่ไม่ประสบความสำเร็จในความฝันหรือเป้าหมายของตัวเอง แล้วหันหลังกลับมาบอกกับเราว่า อุ้ย ทำไม่ได้หรอก อย่าฝันเลย เลิกที่จะฝันเถอะ แน่ เคยได้ยินไหมครับน้องๆ อาจจะมีน้องๆบางคนเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้จากผู้ใหญ่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเทคนิคนี้ครับ เราอยากจะบอกว่าตรงกล้าที่จะฝัน แน่นอนครับ เทคนิคพวกนี้ วิดีโอเหล่านี้เหมาะกับใคร เหมาะกับน้องๆวัยรุ่นเยาวชนของประเทศไทยนี่แหละครับ ที่มีฝันแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะพิชิตฝันของตนเองให้ได้ เพราะพี่เชื่อนะครับว่าจริงๆแล้วน้องๆวัยรุ่นไทย มีศักยภาพแล้วก็ความสามารถมากมายที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ ขอเพียงเราค้นพบ เราเชื่อ และเราก็เดินตามฝันของเรา แค่นี้พี่ก็เชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้แน่ๆครับ เอ เทคนิคเหล่านี้ที่พี่จะเอามาแลกเปลี่ยนเนี่ยพี่เคยใช้หรือยัง แน่นอนครับ ทุกเทคนิคเหล่านี้พี่เคยเอามาใช้แล้ว เพราะว่าในชีวิตวันหนึ่งพี่ก็เคยเป็นวัยรุ่นเหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยครับ สนุกสนาน เฮฮา สดใส ร่าเริง เป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งทั่วไปที่ใช้ชีวิตแบบ สไตล์วัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับ หลากหลายสไตล์มากๆ เป็นวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานไปวันๆ ขาดเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร ไม่รู้ว่าจะเรียนอันนี้เพื่ออะไร และไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอะไร ดังนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับ คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ สนุกสนานโดยที่ไม่รู้เป้าหมายของตัวเองนั่นเองนะครับ จนวันหนึ่งครับ จนวันหนึ่ง เกิด มรสุมคลื่น ยักษ์เลยทีเดียวถาโถมชีวิตของพี่ทำให้ พี่กลายเป็นเด็กเร่ร่อนครับ แน่นอนครับ ด้วยชีวิตที่ขาดเป้าหมายของพี่ในตอนนั้น บวกกับสถานการณ์และก็ปัญหาอุปสรรค ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากปัญหาที่น้องๆวัยรุ่นในสังคมปัจจุบันเจอเลย ทำให้พี่ ล่อนเล่ ไม่รู้ว่าเอ๊ะชีวิตจะไปทางไหนดี ใช้ชีวิตอย่างไม่รู้จุดหมายปลายทาง แต่น้องๆเชื่อไหมครับ ว่าภายใต้คลื่นยักษ์ที่ถาโถมชีวิต มันยังมีความหวังอยู่ มันซ่อนโอกาสดีๆบางอย่างครับ มันทำให้พี่ค้นพบอะไรบางอย่าง พี่ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ซึ่งพี่แทบจะไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยว่าพี่มีอยู่ในตัว สิ่งนั้นคือคุณค่าครับ พี่กลับค้นพบว่าพี่มีค่า พี่กลับค้นพบว่าพี่มีความสามารถมากมาย พี่มีคุณค่า พี่มีศักยภาพบางอย่างในตัว เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว จากคนที่ไม่เคยเชื่อวันหนึ่งเราค้นพบมันและเราเริ่มเชื่อมันครับ แน่นอนครับ พอเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถ มันทำให้พี่ เปลี่ยนครับ ชีวิตของพี่เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากเดิมที่กลัวมากๆ ใช้ชีวิตบนความกลัวครับ กลายเป็นพี่กลายเป็นคนที่กล้าที่จะฝัน พี่เริ่มกล้าที่จะออกมาหาความฝันของตัวเองว่าเฮ้ย นาย นายต้องการอะไรกันแน่ชีวิตนี้ นายอยากทำอะไร นายอยากเป็นอะไร และนายอยากมีความสุขแบบไหน อาจจะเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนในตอนนี้ก็กำลังกับถามตัวเองอยู่เหมือนกันครับ เราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไร เราอยากใช้ชีวิตมีความสุขแบบไหน ทำให้พี่กล้า ที่จะฝันมากขึ้นครับ ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมา แน่นอนครับ เมื่อคนเราหรือพี่เองกล้าที่จะฝันมากขึ้น ชีวิตพี่ก็เปลี่ยนกลายเป็นเทรนเนอร์กบในปัจจุบัน แน่นอนพี่ได้เดินบนเส้นทางแห่งความฝันที่อยากจะเป็นเทรนเนอร์ด้านวิทยากรเชิงบวกครับ เป็นเทรนเนอร์ด้านเยาวชนเชิงบวกที่อยากจะถ่ายทอดเทคนิคดีๆให้กับน้องๆเองครับ สิ่งที่พี่จะบอกในวิดีโอตอนนี้ครับก็คือว่า คนเราต้องพร้อมและกล้าที่จะใฝ่ฝันครับ สำหรับน้องๆหลายๆคนที่โดยเฉพาะน้องผู้ชายฮะที่ดู ฟุตบอลดูกีฬา พวกเราคงรู้จัก ทีมสโมสรลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้ลิเวอร์พูลถือเป็นจ่าฝูงของ อ่า พรีเมียร์ลีกของลีกกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าการล้างลาแชมป์ มาตลอด ยี่สิบสี่ ปีของลิเวอร์พูลเนี่ย มัน มันไม่ทำให้ความฝัน ของ นักเตะ มันไม่ทำให้ความฝันของคนคนหนึ่ง หายไปเลยครับ แต่ตรงกันข้ามมันกลับทำให้พวกเขาพร้อมและกล้าที่จะฝัน ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมายืนโดดเด่น ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นที่หนึ่ง ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นแชมป์ เหมือนกับพวกเราทุกคนครับ ต้องกล้าที่จะฝัน ฝันที่อยากจะเป็นสิ่งนั้น ฝันที่อยากจะทำสิ่งนี้ ฝันที่อยากจะมีความสุขแบบที่เราต้องการ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าความกล้าเนี่ยนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ น้องๆวัยรุ่นหลายคนครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ย มักจะตั้งคำถามกับพี่ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถามว่าพี่กบทำยังไงนะให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตพิชิตฝันได้ ความกล้าเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นสำคัญ จงกล้าที่จะฝัน จงหาให้เจอครับ ค้นพบให้ได้ว่าตนเองต้องการอะไร ตนเองอยากเป็นอะไร อะไรเป็นแรงปรารถนาสูงสุดในชีวิตของเรา หามันให้เจอครับ และแน่นอนเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราฝันครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคเข้าอันแรกนะครับที่พี่เอามาแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันกับน้องๆวัยรุ่น แล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ เทคนิคพิชิตฝันในตอนที่หนึ่งก็คือตอนกล้าที่จะฝัน สำหรับในตอนต่อไปครับผมตอนที่สองเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาพวกเราไปเรียนค้นหาความฝันหรือเป้าหมายสิ่งที่อยากจะทำเล็กๆง่ายๆด้วยวิธีง่ายๆกันดูนะครับ วิธีนี้จริงๆแล้วเราสามารถเอาไปค้นหาฝันที่ยิ่งใหญ่ของเราได้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปใช้กับพวกเราดูในตอนที่สองนะครับ แน่นอนครับสำหรับวิดีโอนี้ ถึงเป็นวิดีโอแรกของพี่ ถ้าน้องๆคนไหนหรือท่านผู้ชมที่ได้ดูวิดีโอชุดนี้แล้ว มีคำติชมหรือคำแนะนำก็สามารถที่จะโพสต์ลงใน Facebook เทรนเนอร์กบได้เลยนะครับผมผมยินดีน้อมรับแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มเติมเทคนิคดีๆ ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆวัยรุ่นทุกคนครับสำหรับตอนนี้เทคนิคพิชิตฝันในตอนที่หนึ่งกล้าที่จะฝัน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ลาน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ